โอเคครับ สวัสดีครับพบกับรายการดังทีวีนี่คือดังนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น Stranded Deep ในใน part ที่ที่ที่เท่าไหร่นะ ที่ที่แปดนะครับผม เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดศูนย์จุดสาม นะครับผม โอเค หลังจากที่เราดูของไปเรียบร้อยแล้ว เราจะมาสร้างอะไรกันดี สร้างบ้านหรือสร้างอะไรดีนะ เราน่าจะสร้างพวก hammer ฮะ hammer เราก็สามารถสร้างบ้านได้ โอเคงั้นเราหาของกันก่อน โดยใช้ขวานในการทุบนะครับ อัดคลิปอยู่เว้ย วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะครับ แต่เขาไม่พูดนะครับ
เข้าห้องทอล์ก ดัง ดัง เข้าห้องทอล์ก
หืม
เข้าห้องทอล์ก
นะครับผม มีคนบอกว่าห้ามเข้าให้เข้าห้ามเข้าต้องเข้าห้องทอล์กแต่ผมไม่เข้า อืม ของเต็ม น่าจะเอาขวานนี้ใส่ไว้ก่อน เอ้ยแต่เราใช้ขวานอันนี้เอาทิ้งไปก่อน เราใช้ขวานธรรมดาก่อนนะครับ ทิ้งไปก่อนครับ แล้วก็เอาอันนี้มา ใส่อย่างนี้ครับ ไหลครับ มันไหล ไม่เป็นไร ไหลอย่างนี้ก็ดี อืม อืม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 มา ต่อไปเราสร้างเบสเลยอ่ะ ตอนนี้เขาปรับเป็นใหม่ก็คือแบบมันย้ายเตียงได้แล้วนะครับ เราก็สามารถย้ายเตียงไว้ในบ้านได้ แต่เรายังไม่ได้สร้างบ้าน อืม วางไว้ใต้ตรงตรงนี้ อืม โอ้ นอนอะไรอย่างนี้ล่ะ นี่แหละ อ้าว ประมาณนี้แหละครับ ดีแล้ว แล้วก็สร้างแคมป์ไฟ แคมป์ไฟเราหายไปเรียบร้อยแล้ว มาอยู่ไว้ตรงนี้ อ่า อืม โอเคครับ เราก็สร้างเตียงเสร็จแล้ว ใช่ไหม มัน part นี้ก็แค่มาหาของนะครับ อืม
เฮ้ยพี่คมไม่โหลนะ
อืม
พี่คมไปบ้านนู่นแล้ว ไอเบสก็อยู่บ้านนู่น จ่องไม่ไปดูบอลเมื่อวานเนี่ย
อืมใช่
ไม่ได้ไปบ้านไม่ได้ไปดูเมื่อวาน
โอเค โอเคครับเราก็มาหาสร้างเตียงแค่นั้นเราก็มาหาของให้หมดก่อน อืมเมื่อกี้มันเป็นบั๊กครับต้นไม้หนึ่งต้นกลายเป็นสองต้นเฉยมันเป็นการบั๊กครั้งยิ่งใหญ่นะครับ โอเคเราตัดไม้ต้นนี้เสร็จเราก็ปิดคลิปได้เลยนะครับ ตัดก่อนละต้นครับ
ดัง ห้าหักทรายเปลือยดู
อืม วันนี้เขาพูดแล้วนะครับ เขาบอกว่าข้าตัดทรายเปลือยเขาเล่น เฟซบุ๊ก อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าไหมเขาตัดทรายเปลือยคืออะไรไม่รู้เหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวต้นเดียว โอเค ไม้นี่ฉันเยอะจริงๆ ของเยอะนะครับ ไม้นี่เยอะจริงๆสร้างบ้านได้หลายหลังนะเนี่ยครับ แต่หลังคาไม่ไม่รู้เลยครับว่าหลังคามันจะพอหรือเปล่า เอาพัง ใช้นี่ก็ได้ครับ โอเค โอเคครับก็ ก็จะจบคลิปแล้วครับ โอเคก็แค่นี้ก็ขอจบคลิปเพียง เท่านี้ครับ สวัสดีครับผม